ค่ะ
สวัสดีตอนเช้า เอาแล้ว พี่เจอ เอาแล้วเอาสู้ๆนะคะ
ค่ะ ถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
ครับสำหรับตัวแทน
เย้
ตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะในเช้าวันนี้
วันสุดท้ายแล้วค่ะ ถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
ก็ได้จากทางสาขาที่หนึ่งร้อยหก
ถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
วัดถ้ำไตรรัตน์
เย้
วัดถ้ำไตรรัตน์
อ้าว อ้าวกำลังกินเลย
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ
วิดีโอหน่อยค่ะ
เป็นตัวแทนจากภาคอีสานนะครับอาจารย์นะประตู
วิดีโอหน่อยค่ะ
ประตู
ค่ะสู้ๆค่ะ
สู่อีสานเลยนะครับ
สู้ๆค่ะ
นักพาก้านจากสระบุรีนี่
โอ้ ธุดงค์วันที่สองที่ดอยอินทนนท์
เดี๋ยว รอไว้เลยนะครับหลวงพ่อและ
กับหลวงพ่อวิริยัง
พ่อแม่ครูอาจารย์มาถึงเราจะเริ่มพิธีทันทีแหละ
รุ่นไหนคะ
คอยแล้วนักศึกษาช้าต่อไปเราจะทิ้งแล้วนะครับ
รุ่นสาตาติงสโม
ล้อจะหมุน
กำลังแห่งความเพียรนะคะ
ไม่คอย เราจะเริ่ม เราจะเริ่มมา
กำลังแห่งความเพียรค่ะ
แล้วขันขันเกลียวเชือกให้แน่นขึ้นแน่นขึ้นนักศึกษาจะต้องเร่งปฏิบัติภารกิจให้ได้ตาม
สู้สู้
กำหนดการที่เราวางไว้ถือว่าเป็นการสอบถ้าท่านทำได้
สู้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 
แต่ว่ากลุ่มของท่านมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าทำไม่ได้แสดงว่าต้องฝึกต่อไป รองเท้าขอความกรุณาเอาหลบไว้ข้างหลัง เอาหลบไว้ข้างหลังนะครับอย่าเอารองเท้ามาโชว์ มาจากหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ต้องเร่งด้วยเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยถ้าเราถ้าเราช้า เราจะเราสายแล้วก็เราจะร้อนร้อนด้วย ครับและการออกตัวธุดงค์ก็จะล่าช้ามันจะกระทบไปหมด นั้นอยากจะให้รีบเร่งนะครับ ให้เป็นไปตามกำหนดการ
เริ่มเลย
มา นักศึกษาทุกท่านเลยนะครับที่เราร่วมกัน ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
เอาใหม่อีก อ่า เริ่ม ว่าไงคะ สู้ ไหมคะวันนี้ สวัสดีชาวโลก อ่าวิดีโอค่ะ ทักทายวิดีโอหน่อย สู้ๆวันนี้ทำอะไรกัน
วันที่สาม
พิชิตยอดดอยอินทนนท์ ขอให้สำเร็จนะคะ
แปดปีพาใครคะ
อ่า ค่ะกราบนมัสการสาธุกราบนมัสการ สาธุ กราบนมัสการ กราบ กราบพระอาจารย์พร้อมกัน หนึ่งสองกราบพระอาจารย์กราบนมัสการกราบนมัสการพระอาจารย์หลวง หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง สาธุ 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 สามิ ถ่ายแล้วค่ะ
จับป้ายให้ดีนะฮะป้ายอย่าหล่นนะครับป้าย จับไว้แน่นๆนะฮะป้าย ตะเลียงลงมาเลยครับตะเลียง เอามาตะเลียงลงมาเลยครับ ขอตะเลียงครับ ไม่ล้ำออกมานะครับไม่ล้ำออกมานะครับ ไม่ล้ำออกมานะครับไม่ล้ำพี่ออกมาอย่ามาอย่าออกมานะครับ ระวังป้ายนะฮะระวังป้ายไม้เท้าหล่นใส่หลวงพ่อนะครับ
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
อย่าล้ำออกมา
สุขภาพแข็งแรง ให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ไม่ล้ำออกมานะครับไม่ล้ำออกมานะครับ
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง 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 ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ไม่บัง
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง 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 ให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
สมชาย
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง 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 แสงสว่างส่องทั่วพระสุธา เขาขวางกันไม่หวั่นอุรา สองเท้าฟันฝ่า สมาธิที่ดอยอินทนนท์ รักซาบซึ้ง รักซาบซึ้ง แม่ซึ้งที่องค์ดวงจิต ไกัลยาณมิตร แนบสนิทชิดในทุกคน
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยอย่าล้ำออกมานะฮะป้ายนะฮะระวังหล่นนะครับป้าย จับป้ายดีๆนะครับ อย่าล้ำออกมานะครับอย่าล้ำออกมานะฮะ
งานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่แน่ ไม่นานแน่แน่ ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงขอให้ไม่ไกลงานหลวงพ่อ
ป้ายนะฮะระวังหล่นนะครับป้าย จับป้ายดีๆนะครับ อย่าล้ำออกมานะครับ
สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่แน่ ไม่นานแน่แน่ ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงขอให้ไม่ไกล
ต่อไปครับแปดสิบสาม
โสโต โสโต กล้องเลยค่ะ สวยสวย รอ โล ดีนะคะ
อ่าวันนี้มาอะไรนะเรียกอะไรวันนี้สวดมนต์เย็น
วันนี้มาสวดมนต์เย็นแล้วก็จะมาทำพิธีทอดผ้าป่า
แล้วก็นอนมามามาทอดพระป่า
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะมีพิธีปัดฉิมที่วัด เทพ
พระเทพลานโพ
เออ
สาธุค่ะ
เจอกันนะจ๊ะ สาธุ
ธุ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
แฟดยังไม่ขึ้นเลย ถ่ายได้เฉพาะกลางวัน โอเค
ตีออกมาถึกออกมา มันจะได้กว้าง เช้านี้เราจะลาหลวงพ่อแล้วนะคะ
หน้าไหนอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สาม อ้าวฮัลโหลหน่อย ฮัลโหลหน่อย ฮัลโหลหน่อยวันนี้เราจะลา
วันนี้เราปฏิบัติธรรม เรียบร้อยนะคะสามวันสามคืน สามวันสามคืนแล้วค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เราจะลาหลวงพ่อแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราได้บุญกันทุกคนเจ้าหน้านะคะโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านนะคะ
สาธุ
เมื่อเวลาผู้ มานั้น ความสว่าง
ว่าแสง จิตแจ่มใส อรุณทอแสง วินัยแดงรวมแรงรวมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแหลกเลิมเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพาสุธาภูเขาขวางกัน ไม่หวันอุลา สองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้งความรักซาบซึ้ง แนบตึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตรกับได้พบมิตร ทุกจิตทุกใจทุกคน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดในทุกคน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ นั้น สานต่อให้เกียงไกล ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล คว้าไปเถิดนะพวกเรา งานหลวงพ่อ เพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกียงไกล ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ ไม่นานแน่แน่ มาถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล
คุณยายอายุเท่าไหร่ละคะ เจ็ดสิบเอ็ดโอ้โห เดินตัวปลิวเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ
จังหวัดไหนคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ วัดพุทธบูชาค่ะ
ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไหนคะ อืม เออ เย้ เย้ เรามาทุกรูปแบบแล้วเรา ไปไปไป ไปไปตั้ง เริ่มวิดีโอ อ่ะไป ถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ
ผ่านสนามมาเรียบร้อย รับปริญญานะคะ
ถ่ายวิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ วิดีโอหน่อยนะคะ วิดีโอนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
And then we will together light the candle and make a vow for the meditation in Instructor students. And then uh, we will end the ceremony by together sing the song Arun Tor Sang, The Shining Sun, and กราบนมัสการหลวงพ่อวิริยัง
วิดีโอหน่อยค่ะ
จบพิธีขอขมาโทษพระรัตนตรัย และก็ขอขมาโทษพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับแถวแถวที่อยู่ตรงหน้านี้ฟังนะครับ
วิดีโอค่ะ
แถวที่อยู่ข้างหน้านี้ฟังครับ ฟังก่อนครับ จะได้เข้าใจถูกต้องตรงกันนะครับ ขบวนมีสองขบวน ขบวนแรกจะถือพานพุ่ม ดอกไม้ธูปเทียนแพขอขมาโทษพระรัตนตรัยนะครับ โดยตำแหน่งขอขมาโทษจะอยู่ที่โต๊ะสีขาวด้านหน้า
วิดีโอหน่อยค่ะ
ต้นโพนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของลานโพนะครับ
วิดีโอหน่อยค่ะ
หัวขบวนเนี่ยจะถือพานธูปเทียนแพกับพานดอกไม้สด สุภาพบุรุษจะถือพานธูปเทียนแพอ่าอันนี้คือชุดที่หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้วกกลับมาตั้งแถวใหม่เหมือนเดิมก่อน วกกลับมาตั้งแถวใหม่เหมือนเดิมก่อน ไปต่อไปวกด้านหลังแถวแถวสองเลยครับ อ่ากลับมา standby ไว้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราไปเอาพานมาถือไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือพิธีขอขมาโทษพระรัตนตรัยนะครับ ต่อไปเป็นพิธีขอขมาโทษพระอาจารย์หลวงพ่อ ก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่เขาชุดแรกเขาเดินไปแล้วเนี่ย ชุดสองขยับมารอต่อเลย ชุดสองขยับมารอต่อ เพื่อที่พอถึงพิธีแล้วจะได้เดินข้ามสะพานต่อ อ่า โอเค ready พระอาจารย์หลวงพ่อครับ หลวงพ่อท่านก็จะนั่งอยู่ตามนี่นะ พอได้กล่าวคำอาจารย์ลิเยขอให้เยนะนะมานะใจเย็น
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
เสร็จปุ๊บทั้งคำบาลีไทยอะไรเสร็จปุ๊บ
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ตัวแทน พอให้สัญญาณปุ๊บก็ออกเดินเลย
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
สมมติพร้อมแล้ว ready go go
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
สมมติว่าหลวงพ่อท่านนั่งอยู่ที่ตรง
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ไมโครโฟนนะครับ
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ซึ่งแถวมันจะ ตามตั้งกลับอยู่นะครับ
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
โอเค เข้ามาโทษ
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
แต่ถ้านั่งนะครับ มันจะต้องเดิน
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ดูข้างหลังนิดนึงพอพร้อมกันแล้ว
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง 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 ขอให้
หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
เสร็จแล้วก็เข้าแถวกับเคารพเลยครับคนสุดท้าย เล็บ เข้าเข้าที่เลยครับหลวงพ่อมาแล้วครับ เรามีโอกาสซ้อมครั้งเดียวนะครับแล้วกลับไปเข้าแถวเหมือนเดิมครับ ระหว่างที่เดินผ่านหลวงพ่อก็ยกมือไว้นะ ยกมือไว้ยกมือไว้ขณะที่เดินผ่านหลวงพ่อ ทำให้เหมือนจริงครับทำให้เหมือนจริง ทำให้เหมือนจริงครับยกมือไว้นะครับ ครับตอนนี้กลับมาเข้าแถว เอาพาน
แบตหมดแล้ว
พานพระรัตนตรัยเอาไปคืน
โชคดีแกมานั่ง
ครับกราบนิมนต์เข้ามาที่ในสแลนครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าเข้ามาที่เงาสแลนครับผมกราบนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับกราบนิมนต์เข้ามาในเงาสแลนเลยครับจะได้ไม่ร้อนนะครับ ขอถ่ายรูปก่อนนะครับอ้าวขอขอประทานอภัยครับได้ถ่ายรูปก่อนครับ
ขอให้
ครับเดี๋ยวกลับเข้า
วัดพุทธบูชาค่ะ วัดพุทธบูชา
ใช่ค่ะสาขา
สาขาสองค่ะ
ตอนนี้จะเป็นการถ่ายรูปหมู่ของพระคุณเจ้าก่อนนะครับในช่วงแรกนะครับ ใครช่วยเอาไมโครโฟนหน่อยแผนกเสียงช่วยมาจัดเรื่องไมโครโฟนหน่อยออกมาคนหนึ่ง เรียนเชิญ คณะกรรมการคุณวัฒน์และคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสินโทรนะครับที่ ทางด้าน ด้านหน้าป้ายคัทเอาท์นะครับ ส่วนคณะทำงานก็อยู่ที่ตรงกลุ่มคณะทำงานนะครับ เรียนเชิญนะครับเพื่อที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ เรียนเชิญท่านต่อเทียนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อนำไปต่อให้กับคณะทำงานและนักศึกษาต่อไปนะครับในช่วงพิธีจุดเทียนนะครับ
ขอให้แข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง พ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วอ่าเก็บความรู้สึกหน่อย
พิธีกรใช้ไมค์ตัวครับ เอาขาตั้งมาทางด้านหน้าครับ
ดีจังเลย อันไหนโอ้ยโทษค่ะอ้าวสุดยอดเลย
นักศึกษา
สุดยอดเลย
ให้เข้ากลุ่มเลยนะครับนักศึกษาที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ เข้าประจำกลุ่มเลยนะครับ
ค่ะ
อยู่หลังป้ายกลุ่มครั้บ
สำเร็จแล วกราบหลวงพ่ออย่างใกล้ชิดเลยวันนี้
นักศึกษาที่เพิ่งเดินทางมาถึงให้เข้าต่อท้าย กลุ่มของท่านเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ เดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางมาแล้วนะครับ
ระนองพบกันด้านหลังต้นโพนะคะฐานเทพฐานดอนสาขาเก้าสิบสี่จังหวัดระนองนะคะพบกันด้านหลังต้นโพนะคะเชิญค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนจะนอง ไปค่ะไปค่ะไป ไปเอามาไม่รอกันแล้วนะ รอมามาเร็วไปเร็ว
นี่เป็นฐานเทพสาขาที่สี่นะคะฐานเทพสาขาที่สี่ไปพบกันที่จุดรวมกระเป๋าค่ะดอกไม้ดอกไม้ที่ได้รับมานะคะถ้าท่านไม่อยากเอากลับไปก็ไปถวายที่ลานโพได้นะคะดอกไม้เอาไปถวายที่ลานโพได้นะคะ ก็จะเป็นภาพที่สวยงาม นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะคะนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปเชิญได้นะคะที่ด้านล่างค่ะนิมนต์พระคุณเจ้าด้วยค่ะ บริเวณนะคะขอความกรุณาไว้ที่ซ้ายอย่างเดียวนะคะ ค่ะสาขาในเครือพุทธสมาคมทั้งหมดนะคะ
อธิษฐานระหว่างไว้ได้เลยครับ
ให้ กลับไปที่กลุ่มพุทธบูชาด้วยค่ะ
อันนี้สองอันนั้นถวายที่ดินครับ
สาขาในเครือพุทธสมาคม
ถ้าคนรู้เรียกว่าผ้าป่าผ้าป่าที่ของประเทศครับ
สาขาที่หกสาขาห้าสิบสามสาขาหกสิบห้าสาขาหกสิบเจ็ดสาขาแปดสิบเอ็ดนะคะได้เดินทางกลับแล้วนะคะกลับไปที่กลุ่มพุทธ
คือที่ดิน